สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ วับอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้ยกล้องกลางคืนมากล้องไม่ค่อยจะโฟกัสนะเด็กๆ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ต้องยิ้มไว้ก่อน
มาแล้วนะคะ ตอนนี้ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า มาค่ะ พร้อมกินข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้จะเป็นอาหารแบบง่ายๆเนาะ ที่ไปเอาบักบวบอะไรมาจากบ้านเดย์ยังไม่ได้ทำนะคะ คิดว่าน่าจะทำพรุ่งนี้นะคะ <laughs> เด็กต้องการกินอาหารง่ายๆ อาหารจานเดียวจริงๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่า เป็น สวัสดีค่ะ เป็นหมูหวานนะของชอบเด็กๆนะคะ อ่า กินเลยลูกกินเลยกิน <laughs> เด็ก
รู้แล้วน่ะ
เด็กมักเห็นมาแย่งกันเลยนะคะ <laughs> แค่นี้ก็อยู่แล้วเด็กๆชอบของอร่อย อ่ะ น้ำตันตันอยู่ไหน น้ำของตันตันอยู่ไหน ของตันตันตรงนู้นนะคะ ที่เป็นขวดเขียวๆ คือจะเป็นน้ำเกลือแร่ผสมกับเกลือแร่ให้เขานะคะ กินน้ำเปล่าของพับก่อน แต่ถามว่าให้กินข้าวเหนียว ก็ตอนนี้คือได้แล้วค่ะ เขาเขาเริ่มอาการดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ากินยายาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อคือไป ซื้อจากร้านร้านยานะคะ เพราะว่าที่อนามัยเขาไม่มีเนาะ ก็เลยไปซื้อมาให้น้อง อร่อยกันเลย
แม่ไม่กินเหรอ
นะ
แม่ไม่กินเหรอ
ไม่จะถาม
อืม
<laughs> เอากินก่อนลูกกินก่อนกินเลย
อืม
<laughs> เหมือนเหมือนยกแขนขึ้นเลยนะเนี่ย
ก็เหมือนนะ
อืมมันแบบนี้มีปากด้วย
เออ
กินเลยจ้า
นะ เอาแม่บ้าง
อืม
<laughs> ของแม่กินแล้ว แม่กินก่อนลูกๆแล้ว คลิปนี้คือแม่อยากให้ เอฟ ซี ดูว่าพวกหนูๆกินข้าวกัน
อันนี้แบบอะไรนะ
อืมอืม
อร่อยอ่า
มันผีหลอกเขาบอกอืม
<laughs> เออกินไปเล่นกันไป อืม
อืม
<laughs> ดูเลยจ้ะ เคี้ยวโดนหินเหรอ
อือหือ
อ๋อ ดูด้วยลูก ในข้าวบางทีแม่สายข้าวมาแม่ไม่ได้เก็บหินออกก็มีมัน บางตัวไม่เก็บ เอ่อ แม่เก็บไม่หมด มันเยอะ <laughs> กินแล้วดูเม็ดข้าวดูหินในข้าวด้วยนะลูก ถามว่าน้องกินข้าวเจ้าเนาะให้กินข้าวเจ้า แต่ว่าน้องก็พอได้แล้วค่ะ ตอนนี้อาการน้องดีขึ้นแล้วดูอาการน้องมาทั้งวันวันนี้ ตั้งแต่ไปหาหมอมา อืม สดใสร่าเริงไม่มีซึมไม่มีหงอยเนาะ นั่นเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเธอทะเลนอยู่ อืม แต่ วันนี้ก็คงจะไม่ทันนะ เพราะว่าแม่วุ่นวายหลายอย่าง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนไปพรุ่งนี้ก็ได้ ตอนเช้าเดี๋ยวแม่ทำให้ข้าวเจ้านะ โอเค
ต่างตังกินข้าวยัง
ฮะ
ต่างตัง
ต่างๆเหรอ นอนอยู่
จังเลย
นี่เขานอนเฝ้าอยู่ นี่
เหมือนเรื่องนี้ก็ยังอย่าง
<laughs> น่าจงจาน
ข้าว โอ้ยดิพ่อจะ
เขาเรียบร้อยนะ เขารู้เรื่องนะต่างๆนะ
กินข้าวครับ
อ้าตันตันเชิญ เอฟ ซี กินข้าวด้วย อ้ากินข้าวครับอ่ะ
เด้ง
<laughs> พี่ๆเขินเลย
อะไร ไม่มีอะไรหรอก
อืม
ถ้าพี่ไม่พูดก็ไม่พูดหรอก
<laughs> เขินเขิน แต่ละคนเขินกล้องดู เดี๋ยวก็คุ้นชินลูก ถ่ายบ่อยๆ ถ้าแม่ถ่ายพวกหนูบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวก็คุ้นชินกับกล้อง เดี๋ยวก็จะได้กล้าแสดงออกนะ แม่คนหนึ่งก็เขินเหมือนกันตอนเนี้ย <laughs> กัปตันไม่ได้เขินเลย ดูน่ะ เก่งจริงๆอันน่ะอันน่ะอันน่ะ กินดีๆลูก เดี๋ยวข้าวติดคอ พอละ อืม เงียบเลยนะคะตอนนี้
แต่พ่อหนูดัง
แต่ก็หายห่วงค่ะ เพราะว่าเรามีบอดี้การ์ดนะคะ เต็มเลยค่ะ น่ะ มาแล้วนี่ แล้วก็ข้างหน้านี่อีก สองตัว อยู่ใต้โต๊ะอีก สองตัวนะคะ คุณยายอยู่ในนั้นเนาะ แล้วก็มี
อันนี้หมดแล้ว
นี่ไง มูตู้มาละ อืม ดมน้อง <laughs> โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอจบเพียงสั้นๆเนาะ เพราะว่าเอกกี้ไม่อยู่เนาะ เพราะว่า เอ่อ คลิปมันโหลดช้า มันโหลดช้า อ่า <laughs> ลิ้นลิ้นพันแล้วจะบอกว่าโหลดช้ามาก <laughs> ก็ขอจบเป็น เป็นคลิปสั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ
เดี๋ยวฟัง
อ่า อย่าเพิ่งเบื่อนะ
มันเหมือนรูปต้นไม้
ถ้าหนูผิดพลาดอะไรตรงไหนประการใดต้องขอกราบและอภัยณตอนนี้นะคะณที่นี้
มันเหมือนแมงกวาง
ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ท่าน
เหมือนแมงกวางเลย
เมตตากรุณานะคะ
นะครับ
หนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละค่ะสวัสดีค่ะ
อะเงาะ
นะคะบ๊ายบา
อ่
อ่า
ย
อ่า
า